ยิงระยะไกลสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นอกจากนั้นแล้วจะมีจรวดอเนกประสงค์
ล่าสุดกองทัพบกไทยรับมอบยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ซึ่งมีราคารวมกว่า สองร้อย ล้านบาท และยังมีการรับมอบจรวดหลายลำกล้องแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ที่มีระยะยิงไกลทางลึกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมปะทะชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ DTI ส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพบก โดยพิธีรับมอบนี้ พลเอกอานุภาพ ศิริมณฑล หัวหน้าคณะนายทหาร ฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก โดยพิธีรับมอบในครั้งนี้ มีอาวุธทั้งหมด สาม รายการคือ หนึ่ง รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ที่มีราคารวมกว่า สองร้อย ล้านบาท สอง ปืนใหญ่เบาขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ ซี เอส เอ เอส ทู สาม จรวดหลายลำกล้องนำวิถี แบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ส่งมอบให้ศูนย์การทหารปืนใหญ่ รถยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ นับเป็นโครงการวิจัย และพัฒนาต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องนำวิถี พร้อมระบบควบคุมการยิง สามารถรองรับจรวด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร และจรวดขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร ระยะยิงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจรวดขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะยิงไกลมากถึง สามร้อย กิโลเมตร โดย DTI และบริษัทผู้ผลิต ได้ร่วมกันออกแบบและวิจัย รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ให้เป็นไปตามความต้องการของกองทัพบก สามารถนำไปใช้เป็นอาวุธยิงระยะไกล ได้ทั้งในระดับยุทธวิธี ยุทธศาสตร์ ยุทธการ สำหรับปืนใหญ่เบาขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซี เอส เอ เอส ทู เป็นปืนใหญ่ประเภทลากจูง ติดตั้งระบบค้นหาพิกัด และชี้ทิศอัตโนมัติ จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส ใช้เป็นระบบเล็งหลัก มีกล้องเล็งพาโนรามิกเป็นระบบสำรอง สามารถทำการยิงได้ โดยไม่ใช้งานแผนที่ และสามารถพับลำกล้องปืน จากตำแหน่งพร้อมยิง เป็นตำแหน่งเคลื่อนที่ได้ โดยระยะยิงไกลสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตร และเป็นอาวุธใช้ยิงสนับสนุนในกองพันปืนใหญ่สนาม ในขณะที่จรวดนำวิถีและลำกล้องแบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี เป็นอาวุธทางยุทธวิธี สำหรับการยิงทำลายเป้าหมายระยะไกลทางลึก ได้แก่หน่วยที่ตั้งทางทหาร กองบัญชาการของข้าศึก คลังอาวุธของข้าศึก สนามบินของข้าศึก และเป้าหมายทางทหารที่สำคัญต่างๆ ใช้เป็นอาวุธยิงสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม สำหรับการยิงทำลายที่ตั้งปืนใหญ่ ระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยการรับมอบยุทโธปกรณ์ดังกล่าวนี้ สะท้อนถึงความก้าวหน้า ของการวิจัยด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศไทย ที่สามารถพัฒนาต้นแบบ ได้อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพบกในหลากหลายมิติทั้งด้านการยิงสนับสนุน การตรวจการ การควบคุมระบบอาวุธ และการพัฒนากำลังรบให้เท่าทันกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ มีการทดสอบการยิง จรวดนำวิถีออคูล่าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร จากต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้อง แบบอเนกประสงค์ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ที่ผลิตเองในประเทศไทย มีระยะการยิง สิบเก้า กิโลเมตร ที่สนามยิงปืนใหญ่เขาภูโลน ศูนย์การทหารปืนใหญ่ จังหวัดลพบุรี และกองทัพบกไทยยังได้ใช้ทำการรบจริงมาแล้ว ด้วยการทำการยิงจรวดหลายลำกล้อง แบบนำวิถีพื้นสู่พื้น ดี ที ไอ หนึ่ง จี ในระหว่างการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา กองทัพบกไทยยังได้ตั้งโครงการจัดซื้อลูกจรวดขนาด สามร้อยสอง มิลลิเมตร ชนิดระเบิดแรงสูงหรือ High Explosive จำนวน สามสิบหก นัด โดยวงเงินกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทจากประเทศจีน ซึ่งชัดเจนแล้วว่าเป็นจรวดสำหรับจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพื้นสู่พื้น หรือ ดี ที ไอ หนึ่ง จี นั่นเอง โดย ดี ที ไอ หนึ่ง จี ถือเป็นอาวุธทางยุทธการสำหรับการทำลายเป้าหมายระยะไกลทางลึก พิสัยการยิงไกลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้ระบบการนำวิถีที่แม่นยำสูง ด้วย จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส ด้วยระบบติดตั้งบนรถฐานยิง ที่มีกรอบป้องกันสะเก็ดระเบิด และเมื่อติดตั้งบนรถบรรทุก ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว ทำการยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยมีค่า ซี อี พี น้อยกว่า สี่สิบ เมตร และจะมีการทำลายล้างมากกว่า เจ็ดสิบ เมตร ทำการยิงได้ทีละนัด และสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับระยะห่างในการยิงแต่ละนัด คือประมาณ สิบ วินาที ในขณะที่จำนวนจรวดต่อรถฐานยิงสี่นัดต่อคัน กองทัพบกไทยมีแผนในการจัดหา ดี หนึ่งหนึ่ง เอ จำนวนถึงหกระบบ ซึ่งมีขนาดหน่วย เป็นหนึ่งกองร้อยจรวดหลายลำกล้อง หรือ Rocket Artillery Battery สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ ดี ที ไอ ยังเสริมอีกว่าระบบ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ นั้น อาจจะเปิดสายการผลิตได้ โดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร หรือ สอวสพท สังกัดกระทรวงกลาโหมไทย ซึ่งได้ทำการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที จี เอ็ม ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่งมอบให้กับกองทัพบกไทย และนาวิกโยธินไทย รวมแล้วกว่า สี่สิบสอง ระบบเจ้าหน้าที่นาวิกโยธินไทย ยังได้แสดงความสนใจที่จะจัดหา ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ที่จะมาเป็นจรวดและลำกล้องแบบแรกของตนอีกด้วย จุดเด่นของ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ คือมีความแม่นยำสูง มีความยืดหยุ่น ปรับใช้งานได้ง่าย สามารถปรับเข้ากับระบบอาวุธเดิมของทบได้ และสามารถต่อยอดใช้งานร่วมกับ ยู เอ วี ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ หรือระบบอื่นได้ ช่วยลดความเสี่ยงต่อกำลังพลจำนวนมาก เนื่องจากใช้กำลังพลในการควบคุมน้อย ระบบการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ เพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำในการยิงได้ และที่สำคัญ ผ่านการรับรองมาตรฐานงานวิจัย และพัฒนาทางทหารกองทัพบก พร้อมต่อยอดสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ผลงานวิจัยและการพัฒนาต้นแบบ รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ หรือ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ นี้ เกิดจากความร่วมมือระหว่างกองทัพบก และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับ Elbit System ประเทศอิสราเอล โดยทั้งสามหน่วยงานนี้ได้ร่วมมือกัน เพื่อนำศักยภาพด้านเทคโนโลยี และระบบยิงจรวดอัตโนมัติมาพัฒนาในประเทศ ตั้งแต่กระบวนการวิจัย การพัฒนา การประกอบ การปรับแต่งต่างๆ ให้เข้ากับยุทโธปกรณ์เดิมของกองทัพบกไทย ไปจนถึงการทดสอบ การฝึกการใช้งานจริง การส่งมอบจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ ดี หนึ่ง หนึ่ง เอ ถือเป็นก้าวสำคัญของความสำเร็จในการวิจัย และพัฒนายุทโธปกรณ์ของประเทศไทย สะท้อนถึงศักยภาพในเชิงยุทธศาสตร์ การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ และการต่อยอดสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในอนาคต และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ